หลังจากประเทศจีนออกนโยบายยกเลิกการห้ามรถปิกอัพเข้าเมือง ถือเป็นการผ่อนปรนข้อจำกัดหลากหลายด้าน ทำให้ค่ายรถต่างคลอดโมเดลใหม่ออกมาอย่างต่อเนื่อง และเพื่อฉีกหนีความจำเจเดิมๆ โฟตอนจึงได้ปล่อยภาพปิกอัพใหม่ 2 เวอร์ชัน โดยทางบริษัทใช้คำว่ากระบะ full size เนื่องจากตัวถังมีขนาดใหญ่กว่าปิกอัพทั่วไปในตลาด มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลไฮบริดและการตกแต่งภายในที่หรูหรา Foton Mars 7 และ Mars 9 ถูกพัฒนาขึ้นในแพลตฟอร์มปิกอัพ full size เวอร์ชันล่าสุดของบริษัท ซึ่งตัวรถจะมี 2 ขนาดให้เลือก เริ่มจากตัวถังยาว 5,617 มิลลิเมตร กว้าง 2,090 มิลลิเมตร สูง 1,955 มิลลิเมตร และระยะฐานล้อ 3,355 มิลลิเมตร ส่วนเวอร์ชัน Mars 7 จะมีรุ่นฐานล้อยาวด้วยนะครับ ตัวรถยาวมากขึ้นเป็น 5,797 มิลลิเมตร จากฐานล้อที่ยาว 3,505 มิลลิเมตร สำหรับ Foton Mars 7 ได้รับการดีไซน์หน้าตาแบบปิกอัพอเมริกัน คือกระจังหน้าและไฟหน้ามีขนาดใหญ่ ซึ่งถือว่าเป็นจุดเด่นของรถคันนี้ ส่วนเวอร์ชัน Mars 9 หน้าตาได้แรงบันดาลใจจาก Ram TRX ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าและกระจังหน้านั้น แกะแบบมาทั้งหมดเลยนะครับ และมีภาพที่เป็นเวอร์ชัน6ล้ออีกด้วย ติดตามว่าจะมีการเปิดตัวขายจริงหรือไม่ ส่วนภายในห้องโดยสารจะเหมือนกัน แตกต่างในส่วนการตกแต่งเท่านั้น โดยจะมีหน้าจอมาตรวัดขนาดใหญ่ ส่วนจอกลางแบบสัมผัสมีขนาดใหญ่ถึง 14.6 นิ้ว คันเกียร์อัตโนมัติไฟฟ้า มีปุ่มปรับการขับเคลื่อน หลังคา panoramic sunroof และพื้นที่ด้านหลังกว้างขวางกว่ากระบะทั่วไป ทางด้านขุมพลังจะมีเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรเทอร์โบไฮบริด 48 โวลต์ ให้กำลัง 120 กิโลวัตต์ หรือ 163 แรงม้า แรงบิด 450 นิวตันเมตร จับคู่เกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดจาก ZF การขับเคลื่อน 4 ล้อพร้อม diff lock และในอนาคตจะมีการแนะนำรุ่นไฮบริดหนัก DHT ส่วนช่วงล่างเจ้าคันนี้จะเป็น multi-link coil spring ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในการเดินทาง โดยกระบะยักษ์ทั้ง 2 เวอร์ชันนี้ จะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในงานเซี่ยงไฮ้ออโต้โชว์ที่จะมีขึ้นในช่วงกลางเดือนเมษายนนี้ครับ